Lawabux ร้านบริการรับเติมเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น Robux ในรูปแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี rate เจ็ด และยังมีบริการ gift item rate สิบ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Shindo Life Anime Fighting และ Anime Punching อีกด้วย ยังมี gift card และ toy code อีกด้วยนะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริการจำหน่ายบัตรเติมเกม ไอ ดี เกม และเติมเกมออนไลน์อีกด้วย จะพลาดไม่ได้แล้ว ร้าน Lawabux เอาเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเรดกับในเกม Roblox ใน map Demonfall กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของตัวอัปเดต สามจุดศูนย์ ที่ปล่อยมาช่วงประมาณตอนตีสองได้นะครับผมตอนนี้ก็ตีห้าจะหกโมงแล้วแหละ ผมพยายามใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนี้กับการหาข้อมูลนะครับ แต่บอกตรงๆว่าจนเผลอหลับไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เลยจริงๆ ไม่สามารถได้ข้อมูลดีๆมาเลยนะครับ แต่ก็จะมาสรุปให้เท่าที่สรุปได้นั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยนะผมเราก็จะไปพูดถึงในส่วนของตัว Patch Note ที่อัปเดตเข้ามาใน สามจุดศูนย์ ตรงนี้อย่างเป็นทางการที่เขาได้ทำการเขียนไว้นะครับ เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่นะ ซึ่งอย่างแรกก็คือในส่วนของตัว map ใหม่อย่าง Entertainment District หรือก็คือไอ้ย่านเริงรมย์ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันต้องไปตรงเมืองโอคุยะนะครับผม ตรงนั้นจะมีบอสเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาขึ้นให้ดูตอนไปถึงพูดหลักๆนะครับ อย่างสองคือ Xbox นะผม Xbox Beta Support นะครับ เอ่อ ข้อมูล Xbox นะครับผมเขาได้มีการทำการปล่อยภาพ Xbox แบบการกด skill นู่นนี่นั่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างต่อมา Love Breathing ซึ่งเราจะพาไปตอนนี้เลยนะครับผม ก็คือมาเมืองหิมะ แต่ผมอาจจะไม่ได้รีวิวให้ดูในตอนนี้ครับผมเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกเพราะว่าข้อมูล skill ยังมีเหมือนในส่วนของความเป็น bug แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ยังมึนๆงงๆกันอยู่ แต่ถ้าใครที่แบบค่อนข้างมั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ใช่ bug ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับผม โอเค เราตรงยาวตรงนี้นะผมในส่วนของตรงนี้ นี่มาเลย แล้วเราก็ขึ้นไปตรงถ้ำข้างบนเลยครับผม มันก็คือถ้ำในส่วนของตัวอสูรขวานนะครับผม ถ้าใครยังจำกันได้ดีนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะจำกันได้อยู่ไหมนะครับหลังจากเราขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับผม ออกมาตรงนี้จะเห็นถ้ำนะครับ ให้ทำการขึ้นมาตรงนี้แล้วผม นี่นี่มาตรงนี้ ออกซ้ายทีหนึ่ง แล้วเราจะเห็นตรงนี้นะครับ ไอ้ด้านล่างเนี่ยเราก็เดินลงมา ตึบ แค่นี้แล้วก็จะพบกับมิสซิลีนะผมตรงนี้นะครับผม ซึ่งวิธีการเรียนก็คือเหมือนจะใช้เงิน สองหมื่น และใช้ตัวในส่วนของตัวสร้อยคออสูรตรงถ้ำเนี่ยครับผม หนึ่งอันนะครับ ในการมาเรียนนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ยากนะครับผมง่ายใช้ได้นะผมว่า บอกเลยว่าถ้าใครจะทำก็ได้ไหมได้นะ ผมว่าง่าย อย่างต่อไปครับผมก็คือในส่วนของตัว To Animate Haori หรือคือที่เราน่าจะเห็นกันในส่วนของ Game Pass กันแล้วนะครับผมว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ เอ จะมีรูปประมาณ สอง อันนะ ก็คือ Love Code นั่นเอง ซึ่งในส่วนของตัว Love Code เนี่ยจะมีแบบของตัวมิสซิลี่เหรอ เออ ชื่อมันกับของตัวปลาอสรพิษนะครับผม สองอันนี้แหละ โอเค ก็มีประมาณนั้นนะครับผม สอง อันนะครับที่เข้ามา แล้วก็อย่างต่อไปก็เป็นการกด Regenerate Private Server ได้แบบไม่จำกัดแล้ว ผมได้ทำการลองทำให้ดูแล้วครับ นี่นะครับผม ก็คือมันได้แล้วนะ ทำได้แล้ว เออ คือสามารถสร้างโค้ดใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ได้เรื่อยๆเลยนะ อย่างต่อไปเป็นในส่วนของโค้ดนะครับผม อ่า อันนี้ใครหลายๆคนก็น่าจะรอมันเนาะ รอมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วแหละ สรุปเหมือนว่าโค้ดจะชื่อว่า สามสิบเนี่ยก็คือ สามจุดศูนย์ แต่ว่าให้น้ำยาเพียงแค่ สิบห้า นะครับ ก็จะได้น้ำยามาอย่างละ ห้า ขวดเป็นพวกโค้ดนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามี bug หรือเปล่า เพราะเห็นคำบางคนบอกว่าพอใช้ปุ๊บมันก็หายไปหมดเลย พอใช้ขวดเดียวนะ ซึ่งตามนั้นแหละครับผมก็ระวังนิดนึงอาจจะเป็น bug อะไรก็ยังไม่รู้ไม่ทราบแนะนำว่าระวังตัวเองนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็คือโค้ดนะครับ อ่า เราไปอย่างต่อไปนะครับผมก็คือในส่วนของตัว balance ตามที่เราเคยพูดไปนะครับผม ข้อมูล balance นะครับผมก็คือตัวดาบเราเคยพูดแล้วนะนี่ก็คือสรุปอัปเดต สามจุดศูนย์ นะครับ ตัว balance เนี่ยตอนนี้คามาโดะนะครับผม ดาบคามาโดะ ดาบ Dark Thunder และดาบจันทรา จะจัดให้อยู่ในหมวดหมู่แปด damage ทั้งหมดนะครับ ดาบไฟ ดาบลม ดาบหมอก ดาบน้ำ ดาบสายฟ้า เออของเสาหลักทั่วๆไปอยู่ที่เจ็ด damage ดาบเสียง ดาบสัตว์ป่าจะอยู่ที่ห้า damage แต่มันเป็นตัว double hit อยู่แล้วครับ ดังนั้นจะอยู่ที่ทั้งหมด สิบ damage ต่อฮิต เอ่อ ต่อการคลิกครั้งหนึ่งนะ มันเลยจะเป็นห้า damage นะครับผม ปามาแรง damage อยู่ที่สามนะครับผม อ่า ประมาณนี้ กับ flame damage ก็คือตัว damage เผากับ damage พิษเพิ่มขึ้นอีกอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ค่อนข้างจะรุนแรงนะ ก็มีการแก้ bug ตามที่เคยพูดไปเมื่อก่อนนะครับผม พวกการอุ้ม การที่แบบโดนเผาอะไรอย่างนี้ก็มีการแก้ bug และอย่างสุดท้ายก็คือ Rusty นิชิรินเนี่ยจะมีสี่ damage และ Slayer นิชิรินจะห้า damage นะครับผม ส่วนไฟเนี่ยจะ damage เผารอบละ หนึ่งจุดห้า นะครับ หากเป็นเรนโกคูก็จะ หนึ่งจุดเจ็ด damage ส่วนพิษก็คือ สองจุดสองห้า ค่อนข้างที่จะแรงเอาเรื่องเลยนะผมว่า มาแล้วอย่างต่อไปอย่างสุดท้ายเดี๋ยวเราไปตรงนี้นะผมมาเมืองโอคุยะนะครับ แล้วก็เราต้องเดินออกจากตรงนี้นะ เออไปไปในส่วนของตัวตอนไป Slayer Corp เลยครับผมต้องไปนู้นเลย ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปแล้วกันนะครับ ไปตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสู่ในส่วนของ Corp Grove นะครับผมเหลือเคยแต่แบบ Slayer Corp แล้วนะครับ ตรงนี้นะ พอเราเจอในส่วนของหมู่บ้านข้างหน้านะครับผมเราทำการออกซ้ายทันทีเลยครับผมไปเลย เพราะว่ามันจะต้องเลี้ยวซ้ายไปตรงในส่วนของตัว Blue Demon นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้คือเมืองใหม่นะ ก็คือย่านเริงรมนะ ผมจะบอกเลยว่ารู้สึกแอบเสียดายเล็กน้อย เพราะว่าตัวย่านเริงรมเนี่ยจะมีแค่บอสเดียวนะครับผมก็คือกิวทาโร่นะ มันจะไม่มีอูซุยนะครับผมต้องเสียดายไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือผมไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าแต่ว่าหลักๆ คือในเกมตอนเนี้ยทางภาพที่มันปล่อยมาสนีอะไรเงี้ยมันไม่มีเลย และในเกมจริงที่อัปเดตมาตอนนี้ก็ไม่เจอเลยครับผมมีคนออก เอ เอฟ เค แล้วนะ ก็นั่นแหละครับผม มีแค่คิวทาโร่และไม่มีน้องมันด้วย ไม่มีน้องสาวมันด้วยไอ้ดาคีอ่ะ ก็ไม่มีครับ เออ คิวทาโร่ก็จะเป็นการ spam skill ของตัวพลังอสูรคิวทาโร่แบบสแปมไม่หยุดเลย ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็แอบผิดหวังตรงหมู่บ้านผมอยากให้เขาทำแบบเหมือนแบบ ธรรมดาก่อนแล้วสู้ไปมาแล้วก็เริ่มพังแล้วก็แบบระเบิดแล้วค่อยเละเหมือนในเรื่องไปแต่ว่าพอมาถึงจริงก็ตรงนี้นะครับผม คือตรงหมู่บ้านเนี่ยมันเละหมดแล้ว ใช่ ก็คือเกมมันทำสรุปโดยประมาณว่าหมู่บ้านมันเละเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นี่เดี๋ยวซิ โอ้มันมันโอ้แหลกแหลก เอฟ พี เอส drop เลยด้วย โอ้ ซึ่งตรงนี้จะมีอสูรเกิดเต็มไปก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ ตอนผมอยู่ในเซิร์ฟหลักคืออสูรเยอะมากเลย แถมไม่รู้ว่าเซิร์ฟหลักมัน bug หรืออะไรด้วยนะครับ มัน มันมี Green Demon กับ Blue Demon มาเกิดที่นี่ด้วยเว้ยทุกคน ถึงตอนนี้จะไม่เจอก็เถอะ แต่ผมไม่รู้มันจะ spawn ไหมนะครับ แต่ก็ประมาณนี้นะ เอออันนี้ก็คือในส่วนของตัวย่านเริงรมย์นะครับผม อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองสำรวจให้ดูคร่าวๆนะครับ โอ้ย มีนักไล่แถวนี้ด้วย ก็คือมีมอนเกิดทั่วไปเลยนะฮะ ประมาณนี้นี่เห็นปะสุดนี่ก็ไม่มีอะไรละ แต่ก็นั่นครับ frame rate อาจจะ drop เอาเรื่องอยู่นะ ตรงแถวๆนี้เพราะว่านั่นแหละดูดิ ดูเอฟเฟกต์มันดิ อันนี้ก็เป็น ถัดมาก็เป็นถ้ำเนาะ อ่าอันนี้ผมพยายามลองเดินมาให้สุดทางดู แม่น้ำหรอ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เป็นแม่น้ำเนาะ โอเค นี่ก็คือในส่วนตัวย่านเริงรมย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูข้างนะครับ ว่าผมได้ไปเจอกับตัวในส่วนของบอสกิวทาโร่มาแล้วนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ค่อนข้างที่จะสู้อันตรายนะผมก็ไม่ได้ลงไปสู้เองเพราะว่ามีแฮกเกอร์เมน แฮกเกอร์เมนด้วยแหละเออผมเข้าไปเจอเขาแต่ทำอะไรไม่ได้ก็ประมาณนี้ครับผม
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยมีที่สองเหรอ่ะ
เล็กวิ่ง
โอ้ โอ้ โอ้อย่าอย่าอย่ากูลืม combo กูอยู่กูจำไม่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอเสื้อกล้ามนี่กูว่าไม่ใช่แล้วกูเห็นมันยืนนานมากเลยนะกูว่ามันใช่แล้วแหละ
ก็ เออมันมันใช่นานแล้วเว้ย
มันเขาโซโล่เลยเขาไม่มีปาดด้วยนะกูดูแล้ว
เน็กเน็กเฮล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  เน็กเน็ก
อะไรอะโดดเข้าไปทำไม
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์กูไม่จริง
ไปเร็ว
เฮ้ยไอ้สกามึงสู้ได้มึงก็ไปสู้สิ
ไม่ต้องมาซ่อนเพื่อน มันไม่มีพนักงานแล้ว นี่คืออัปเดต patch สามจุดศูนย์ นะครับผมหากใครอยากทำคลิปรีวิวปราณความรักซิ่งแล้วก็ทำนั่นแหละ แต่ว่าขอให้รู้ข้อมูล skill แบบอย่างละเอียดกว่านี้ก่อนละกัน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนซายโยนาระกุบายสารายอยู่ครับ เราเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วครับผม เราเจอกัน บ๊ายบายครับ เราเจอกันครับผม
お家の中身は私だけの秘密の楽園。部屋着に着替えて YouTube ビージーエムにカップラーメン食べてイベント走りきるんだ。お風呂に入って尺数えて。